เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมใหญ่อาคารศาลอาญา ได้จัดการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาบุคลากรและสร้างองค์ความรู้ในงานยุติธรรมครั้งที่หนึ่ง ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านภัทรศักดิ์ วรรณแสง เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นประธาน โดยมีสำนักงานกิจการยุติธรรม และสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นฝ่ายเลขานุการร่วม ซึ่งในการประชุมดังกล่าวมีเรื่องเพื่อพิจารณาที่สำคัญคือ แนวทางการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการพัฒนาบุคลากร และสร้างองค์ความรู้ในงานยุติธรรมแห่งชาติฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่ประชุมจะเน้นย้ำถึงการพัฒนากระบวนการคัดเลือกและสรรหาให้ได้บุคลากรที่มีคุณภาพและมาตรฐานวิชาการที่ตรงกับความต้องการ โดยในที่ประชุมมีมติที่สำคัญคือ มอบหมายสถาบันวิจัยระพีพัฒนศักดิ์ สำนักงานศาลยุติธรรม ไปรวบรวมงานวิจัยเอกสารที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะเป็นข้อมูลในการกำหนดแนวทางการดำเนินงาน และมอบหมายให้สำนักงานกิจการยุติธรรม ส่งร่างยุทธศาสตร์การวิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจัดการสัมมนารับฟังความคิดเห็นถึงแนวทางการพัฒนาและการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่สี่ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเน้นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเป็นหลัก